พระเจ้าของเราไม่เคยมาสาย พระเจ้าของเราไม่เคยมาสายพี่น้องครับพี่น้องหลายคนอาจจะรู้จักผู้รับใช้พระเจ้าที่ชื่อจอร์จ มุลเลอร์เขาเป็นเจ้าของสถานเด็กกำพร้าแห่งหนึ่งเขาได้อธิษฐานด้วยความเชื่อทูลขอให้พระเจ้าเลี้ยงดูเด็กกำพร้าจำนวนประมาณ 2,000 คนโดยไม่มีการขอเรี่ยรายเงินตามแบบสถานสงเคราะห์ทั่วไปวันหนึ่งขณะที่เด็กๆได้มาล้อมวงเพื่อรับประทานอาหารเที่ยงแต่โต๊ะอาหารกลับว่างเปล่าและไม่มีอาหารแม้แต่สักอย่างเดียวเลยแต่จอร์จนั่งอยู่ที่หัวโต๊ะและเชิญให้เด็กๆได้อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาหารเด็กๆก็พากันแปลกใจแต่จอร์จบอกว่าพระเจ้าทรงจัดเตรียมอาหารให้เราขอให้เราทุกคนได้ก้มศีรษะอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าด้วยกันหลังจากการอธิษฐานจบก็มีเสียงเคาะที่ประตูจอร์จ มูลเลอร์ก็เลยลุกขึ้นและไปเปิดประตูเขาได้พบกับคนขับรถบรรทุกคนหนึ่งซึ่งบอกว่าบริษัทได้นำเอาแซนด์วิชมาให้แก่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเป็นอาหารเที่ยงคนขับรถนั้นถามจอร์จว่าที่นี่ต้องการแซนด์วิชเป็นอาหารเที่ยงสำหรับเด็กๆหรือเปล่าครับจอร์จบอกว่าขอบคุณพระเจ้าเรากำลังรอสิ่งนี้อยู่และหันกลับไปบอกเด็กๆว่าพระเจ้าไม่เคยมาพระเจ้าไม่เคยมาสายสำหรับชีวิตของท่านขอพระเจ้าอวยพรครับ